เอา ดูว่าจริงๆนะครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
อ่ะไม่รู้ครับ
ไหนมองกล้องหน่อยสิครับ
เลยครับ
วันนี้พี่ตินตินจะมาใส่ปุ๋ยแตงโมใช่ไหมครับ
ครับ
กลับมาจากที่ทำงานกับแม่จะมาใส่ปุ๋ยแตงโมใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วเราถอดคาร์ซีทออกแล้วเราลงจากรถเนาะเดี๋ยวพ่อ จะขี่มอเตอร์ไซค์มารับนะครับ มาแล้วพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ติดติดติดแต่ให้พ่อหาไม่ต้องติดแต่พ่อมาแล้วพ่อเลี้ยวรถมาแล้ว พ่อเปิดประตูมาแล้วแล้วเราจะไปใส่ปุ๋ยแตงโมกันโอ้โหลูกชายพี่ตินตินครับ
ลื่นนิดเดียว
พร้อมยัง แล้วเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่นากันนะคะ กระท่อมน้อยคอยรัก
ไม่เจ้าชู้นะ
ยาเจ้าชู้เหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่หรอกอันนี้ย่านี่ไม่เจ้าชู้หรอกครับ ย่านี่ไม่เจ้าชู้หรอก ย่าเฉยๆย่าอะไรพ่อไม่รู้จักไม่ใช่ย่าเจ้าชู้หรอก
พี่ตินได้อะไรไหน ดอกไม้ ดอกไม้ เอาไปฝากใครดีครับ ใครคนนั้นคือ
แม่
โอ้โหในที่สุด พี่ตินตินก็วิ่งมาถึงแล้วก็ ทันใดนั้น พี่ตินตินก็หยิบจอบ ขึ้นมาขุด โดนต้นแตงโมของพ่อ
เละเลย ติน
ขุดโดนต้นแตงโมของพ่อเลยค่ะ
ต้นแตงโมนี่ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยก่อน เกือบเลยไม่ใช่โดนไปแล้วเหรอ
อ้าวพ่อครับพ่อครับนี่ถุงใส่ถุงมือให้ลูกหน่อยครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อดูก่อนไม่ใช่แตงโมพ่อ โอ้โห
พ่อครับใส่ถุงมือให้พี่น้อง
โอ้
เกิดอาการ ขุดโดนต้นแตงโมของพ่อแล้วค่ะ พ่อครับ ใส่ถุงมือให้พี่ตินตินหน่อยพี่ตินตินจะใส่ปุ๋ย จะได้ไม่เปื้อนมือครับ
โอ้มาถึงก็ขุดแตงโมพ่อเลยนั่นน่ะไปต้นต่อไปทางนู้น
ใส่ปุ๋ยครับพี่ตินตินใส่ปุ๋ย
เอาปุ๋ยใส่ก่อน
พี่ตินต้องใส่ปุ๋ยก่อนลูกค่อยพรวนดินครับลูก
ขาพ่อนิดเดียว ใส่ไป ใส่ต้องรอบต้นมัน
ใส่ปุ๋ยขี้ควายค่ะ
อีก
ใส่ปุ๋ยขี้ควายขี้วัวปุ๋ยธรรมชาตินั่นเองแตงโมนี่ก็จะเป็นแตงโมปลอดสารพิษเพราะว่าใส่แต่ปุ๋ย
นี่
ขี้วัวขี้ควายปุ๋ยธรรมชาติ
ไม่ต้องตัดต้นมันนะนี่ แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้โหนี่พ่อสอนแล้วนะว่าอย่าสับต้นมันพรวนดินแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> พี่ตินตินพี่ติน
พอนี่เสร็จแล้วต้นต่อไปมาตรงนี้
<laughs> พี่ตินตินต้องเบามือนะลูก
ไอ
สงสาร้นะ
ตีนโอ้
พี่ตินตินครับพี่ตินตินครับเราถอนต้นมันไม่ได้นะลูกเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินลูกมันนะครับลูกนะ
โอ้ พ่อสับลูกนะ
ดูไหนดูสีหน้าพ่อ มองไม่เห็นเพราะว่าพ่อมืด
โอ้ ติน มา ขนต้นมัน
ตอนนี้คุณพ่อเขากำลังสอนลูกชาย พรวนดินใส่ปุ๋ยแตงโมนะคะ
จับดิน ไม่สับต้นมันนะ
ไม่สับต้นมัน
ไม่สับต้นแตงโมนะ มันก็ไม่มีอะไรกินเลยมันก็ตายเลยเอาเสร็จแล้วไปผมได้ทำเองเอา
ทำเองนะ
ใส่ปุ๋ยก่อนนี่
ใส่ปุ๋ยก่อนพี่ตินใส่ปุ๋ยให้พ่อหน่อยเร็วพี่ตินใส่ถุงมือแล้วครับ ตินตินเคยตกคะนานี้ด้วย
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วด้วย ตอนนั้นมาทำอะไรนะพ่อ
ปลูกแตงนี่แหละ
ปลูกแตงโม
แตงไทย
ปลูกแตงไทย
โอ้โอ้
แล้วพี่ตินก็กิ้งตกคันแทนานี่เหรอพ่อ
นี่
ตกแบบนี้หรือเปล่าพ่อ
มันตีลังกาเลย
ตอนนั้นตีลังกาเลย ไปเลยเดี๋ยวแม่เดินตามไป เยี่ยม โหทหารแบกจอบ
มาอีกแล้ว ที่มาเลยบ้า
เก็บไม้ไปทำอะไรครับ โอ้ ทหาร
เจ้าจริงไหม
แม่เหรอครับให้แม่ช่วยยังไงครับ
ดูเจ้านี้
ฮะ
ดูเจ้านี้จริงจัง เจ้านี้
ไม้ไปให้พ่อเผาถ่าน โอ้โหทหาร
เอาแล้วดูต่อนะ
อะไรนะครับ
ดูต่อ
ให้แม่ถือจอบ โอเคโอเค
จริงนะ
อ๋อถือจอบไปตามตินนะ ให้แม่ถือจอบไปตาม โอ้โห หนักไหมล่ะ หนักไหมครับ โอ้โหจะถือไม้แบกไม้ไปให้พ่อไว้เผาถ่าน